หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคะแนน
ไปรางวัลเสียงกลางครับ
เสียงเล็กไปเสียงกลางนะครับ
จับได้สิบ ที่หนึ่งมีสองตัวเนี่ยครับ
รางวัลที่สิบสองคุณเกชาครับสองร้อยสิบสองคะแนน
ครับ
ใครเท่ากับใคร
ครับผม
รางวัลที่สิบเอ็ดนะครับคุณวิทย์ครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนน
ไม่อยากไปเสิร์ฟหนึ่งจะบอก
ยัง
ครับผม
วิ่งไปไหนแล้ว
รางวัลที่สิบคุณประเสริฐครับสองร้อยยี่สิบสี่คะแนนครับ
เสียก็ตี
เมียไม่ว่าแล้วงานนี้
ครับผม
อ๋อไปแล้วนี่หว่า
ร้อน
อันดับที่เก้าคุณเกชาครับสองร้อยยี่สิบหกคะแนน
เกชาจ้า
ชาวิ่ง
ไปไหนแล้วครับ
วางเดี๋ยวสะดุดสะดุดสะดุด
เก้า
อันดับแปดนะครับมาเปียกครับสองร้อยสามสิบเอ็ดคะแนนครับ
ครับผม
อ๋อได้เลย
ครับผม
อันดับเจ็ดผู้การกบครับสองร้อยสี่สิบคะแนน
ครับผมครับผม
เอ๊ะ ถ่ายแล้ว
อันดับหกคุณแขกครับสองร้อยสี่สิบสองคะแนนครับ
ที่หนึ่งไม่ต้องกดถือเฉยๆไง
ใช่ครับ ผมถ่ายเป็นวิดีโอแล้วครับ
อ๋อ
ขี้เกียจกดรูปพี่เมื่อยครับผม
อันดับห้าคุณชาลีครับสองร้อยห้าสิบสี่คะแนน
เออใช่ใช่อัดไปเลย
ง่ายดีพี่
เออใช่
ถ่ายแล้ว
ครับ <laughs>
อันดับสี่ครับคุณนิมิต
อัดไปแล้ว
ตัวสุดท้าย
ครับ สองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนนะ
อะไรก็จะมองกล้องจะไม่มองกล้อง
เพราะเขาบอกไม่เอา ติดเลย
อันดับสามคุณศักดานะครับสองร้อยหกสิบคะแนน
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
ทำไมอาจารย์ไม่มารับ ส่งเลขารับ
อ้าวถ่ายให้หน่อย
อันดับสองนะ
ครับผม
ถ่ายแล้วอัดไว้อัดไว้
ครับคุณเกชา สองร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนนะ
ครับผม
อันดับหนึ่งครับคุณแมนครับสองร้อยหกสิบแปดคะแนน
อ่าน
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ อ ครับผม
ต่อไปที่